ในป่าดงอันรกทึบแถบชายแดนไทยเขมร หากมองไปยังต้นไม้ใหญ่ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเจอกับห้างห้างหนึ่ง ซึ่งมีนายพรานสร้างไว้ล่าสัตว์ สภาพของห้างนั้นถูกสร้างขึ้นมาแบบง่ายๆคล้ายๆกับที่พักชั่วคราว และบนห้างแห่งนั้นก็มีนายพรานหนุ่มวัยฉกรรจ์ ลักษณะท่าทางผอมเกร็งดูกำยำ กำลังประทับปืนในท่านอนยิงเพื่อส่องสัตว์ในป่า เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด พร้อมกับเก้งที่ล้มลง แล้วพรานหนุ่มก็ใช้มีดแล่ชำแหละเอาเนื้อและหนังเตรียมออกจากป่าเพื่อกลับไปยังบ้านของตน แต่จู่ๆพุ่มไม้ด้านข้างก็สั่นไหวขึ้น แล้วก็มีหมูป่า วิ่งจู่โจมเข้ามาทางพรานหนุ่มแต่พรานหนุ่มก็ไม่ได้ตกใจอะไร กลับหยิบปืนยาวขึ้นยิงด้วยมือเดียว และชื่อของเขาก็คือ พรานเข้มจอมพรานมือฉมังนั่นเอง ภายในกระท่อมน้อยหลังหนึ่งซึ่งปกติแล้วถ้าพรานเข้มกลับมาก็จะได้ยินเสียงของเมียและลูกออกมาต้อนรับ พ่อกลับมาแล้วจ้าได้เก้งตัวใหญ่มาด้วยนะ แต่ในวันนี้ กลับไม่เป็นเช่นนั้น พรานเข้มที่เปิดประตูเข้าบ้านไปก็ถึงกับต้องผงะทรุดลงนั่ง เพราะสิ่งที่ได้เจอก็คือกลิ่นคาวเลือดอันคละคลุ้งและร่างของเมียกับลูก ที่นอนจมกองเลือดอยู่ สภาพร่างนั้นเครื่องในต่างๆล้วนหายไปทั้งหมด ซึ่งผิดวิสัยของการโดนสัตว์ป่าธรรมดาแทะกิน พรานเข้มที่ช็อกและทำอะไรไม่ถูกได้แต่ตะโกนร้องไห้ออกมาสุดเสียงด้วยความเสียใจและความแค้น เมื่อพรานเข้มเริ่มตั้งสติได้ก็เริ่มสำรวจบริเวณรอบๆทันที แล้วก็พบกับรอยหยดเลือดเป็นทางยาว หายเข้าไปในป่า พรานเข้มจึงรีบจัดการกับร่างไร้วิญญาณของลูกและเมีย โดยเผาบนกองฟอนข้างกระท่อม แล้วพรานเข้ม ก็สาบานต่อหน้าไฟว่า จะแก้แค้นให้กับลูกเมียให้จงได้ จากนั้นพรานเข้มจึงหยิบปืนและขวานของมัน แล้วแกะรอยตามรอยเลือดไปในป่าทันที เมื่อพรานเข้มเดินทางเข้ามายังป่าลึก รอยเลือดที่ตนตามมาก็ได้จางหายไปแล้วประกอบกับแสงตะวันก็ค่อยๆลาลับขอบฟ้าไป แทนที่ด้วยแสงจันทร์และแสงดาว แล้วพรานเข้มก็ก่อกองไฟขึ้นมาเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายและพัดไล่ความหนาว ก่อนที่จะปีนไปสร้างห้างบนต้นไม้ อย่างทุกครั้งที่เคยเข้าป่า ในค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาพรานเข้มไม่อาจหลับตาลงได้เพราะคิดถึงลูกและเมียของมันจับใจ
พี่เข้ม
แล้วอยู่ๆมันก็ได้ยินเสียงเมียของมันร้องอยู่ด้านล่างของห้าง ด้วยความคิดถึงและดีใจจนไม่อาจยอมรับได้ว่าเมียของมันนั้นได้ตายไปแล้วจริงๆ พรานเข้มจึงได้รีบลงมาจากห้างในค่ำคืนนั้นแม้ในส่วนลึกจะรู้ว่าไม่ควรลงมาจากห้างในเวลาค่ำคืนก็ตาม กองไฟที่พรานเข้มสุมเอาไว้ยังไม่มอดดับดี ทำให้มีแสงบางๆส่องไปที่ใบหน้าของเมียพรานเข้ม เมื่อพรานเข้มเห็นหน้าเมีย ก็ร้องไห้วิ่งเข้าไปหมายที่จะกอดให้หายเศร้าใจ แต่แล้วใบหน้านั้นกลับค่อยๆจางหายไป แทนที่มาด้วยกลิ่นสาบของเสือโคร่งตัวใหญ่ ขู่คำรามพร้อมที่จะกระโจนเข้าไปขย่ำเหยื่อของมัน ใช่แล้ว เสือตัวนั้นมันก็คือสมิงดงที่ย่องเข้าไปในกระท่อมของพรานหนุ่มแล้วก็ฆ่าลูกเมียของมันนั่นเอง พรานเข้มที่แม้จะตกใจแต่ไม่คิดที่จะถอยหนี จึงหยิบปืนขึ้นส่องพร้อมบริกรรมคาถา เมสัมมุขขาสัมภาหลติเตสัมมุขขา กระสุนพุ่งตรงเข้าไปหาเสือร้ายโดยไม่พลาดเป้าถึงจะเป็นเสือสมิงดง ที่แม้แต่กระสุนจากปืนไรเฟิลก็ยังทำอะไรมันไม่ได้แต่กลับต้องมาพ่ายแพ้ให้กับกระสุนปืนไทยประดิษฐ์บ้านๆของพรานเข้ม เสือโคร่งตัวใหญ่นอนล้มลงอยู่ตรงนั้นแต่พรานเข้มก็ไม่ได้ประมาท จึงรีบบรรจุกระสุนอีกหนึ่งนัด แล้วก็บริกรรมคาถาเดิม แต่แล้วจู่ๆบริเวณรอยกระสุนบนตัวเสือสมิงดงก็ปรากฏควันลอยขึ้นมาแต่ควันที่ลอยออกมานั้นก็กลับกลายเป็นร่างของชายแก่ชุดดำขึ้นมาแทน ร่างนี้ก็เป็นดวงจิตของหมอผีเขมรสายดำที่ฝึกฝนไสยศาสตร์มืดจนกระทั่งถูกอาคมเข้าแทรกแล้วก็กลายร่างเป็นเสือสมิงไล่กัดกินผู้คนตามแถบชายแดนเขมรนี้มาเนิ่นนาน <laughs> วิชากระสุนคดเหรอ น่าสนใจนี่ แต่สำหรับข้า ร่างกายของเองนั้น เหมาะที่จะมาเป็นกายเนื้อของข้ามากกว่าเจ้าเสือเหม็นสาบตัวนี้ ข้าขอถามอะไรอย่างหนึ่ง เสือตัวนี้ใช่ไหมที่เอ็งสิงร่าง แล้วไปกินลูกเมียข้า ทำไมถึงผู้หญิงกับเด็กที่กระท่อมนั่นละก็ ใช่แล้ว ข้ากินเองนั่นแหละ เนื้อหวานใช้ได้นี่ <laughs> ลูกกระสุนอาคมพุ่งทะลุปากกระบอกปืนออกไปอีกครั้ง ผีเขมรไสยดำก็ถึงกับกระเด็นล้มลงไปนอน ร้องโอดโอยเสียงดัง แต่เสียงที่ร้องนี้ กลับกลายเป็นเสียงของเมียพลานเข้ม จากนั้นมันก็กลับหัวเราะออกมาโดยเสียงของผีเขมรไสยดำแทน พลานเข้มโกรธจัดแล้วก็บรรจุกระสุนเตรียมยิงออกไปอีกหนึ่งนัด แต่คราวนี้ ผีเขมรไสยดำก็ทำปากขมุบขมิบท่องคาถาอะไรบางอย่าง ทำให้ปืนของพลานเข้มยิงไม่ออก แต่พลานเข้มก็ยังคงฝืนเหนี่ยวไกต่อไปรัวๆ เสียงกระสุนที่แตกคาลังเพลิงดังก้องไม่ต่างอะไรกับเสียงยิงปืน แต่กลับทำให้ปืนของพลานเข้มใช้การไม่ได้อีก <laughs> ไม่ไหวก็อย่าฝืน พลานที่ไร้ปืนก็เหมือนกับนกที่ไร้ปีก แต่กับพลานเข้มแล้วนั่นมันไม่ใช่ เพราะว่าพลานเข้มยังมีขวานคู่ใจของมันอยู่ และขวานนี้ก็ไม่ใช่ขวานธรรมดา เพราะพรานเข้มเจอมันโดยบังเอิญ ในขณะที่กำลังล่าสัตว์อยู่ในป่า อยู่ๆฟ้าก็ผ่าลงมาบนต้นไม้ใหญ่ โดยปราศจากเมฆฝน และก้อนเมฆใดๆ แถมยังผ่าลงมายังจุดเดิมๆถึง3ครั้งด้วยกัน พรานเข้ม จึงลุดไปดูบริเวณที่ฟ้าลงนั้น ก็ปรากฏว่ามีแร่ชนิดหนึ่งแข็งดังเหล็กกล้า ลักษณะคล้ายกับขวานแต่ไม่มีด้าม ผุดอยู่ใต้โคนต้นไม้ที่โดนฟ้าผ่านั้น พรานเข้ม จึงเก็บเอามาทำด้ามขวานใส่แล้วตั้งบูชาไว้ที่บ้านไม่เคยนำออกมาใช้จนกระทั่งในวันนี้ พรานเข้มดึงขวานออกมาถือไว้กระชับแน่น ยืนพร้อมในท่าเตรียมสู้ ฮ่า ขอหัวเราะอีกทีเถอะวะ ขนาดกระสุนอาคมยังทำอะไรข้าไม่ได้ ลำพังขวานทื่อๆของเอ็ง มันจะไปช่วยอะไรได้วะ แล้วพรานเข้มก็ถือขวานพุ่งเข้าไปจู่โจมในทันที แสงจากปลายขวานส่องประกายระยิบระยับ แล้วขวานเล่มนั้นก็ได้กดจมลงไปยังผีเขมรไสยดำ แล้วมันก็สิ้นท่าทรุดลงอยู่ตรงนั้น แต่ทันใดนั้นมันก็เงยหน้าขึ้นมา มองพรานเข้มแล้วก็สยะยิ้ม ขวานอะไรของมันวะเนี่ย เกือบไปแล้วไหมกู ไอ้นี่มันมีดีใช่ย่อย แล้วผีเขมรไสยดำก็กลับยื่นมือออกมา ทำท่าหยิบแล้วบิดข้อมือ พรานเข้มก็ถึงกับลงไปนอนกองกับพื้นดินทุรนทุราย เจอคาถาบิดไส้ของข้าเข้าไป ไม่มีใครรอดชีวิตไปได้สักราย เอ็งมีอะไรจะสั่งเสียไหม อ๋อ ลืมไป มันเจ็บจนพูดไม่ได้สินะ <laughs> พรานเข้มที่เจ็บจนสลบไป จู่ๆในภวังค์ก็เกิดภาพนิมิตของลูกชายขึ้นมา
พ่อ มีพระธุดงค์ปรากฏอยู่ทางชายป่าด้านนู้น เดี๋ยวฉันไปตามมาช่วยพ่อนะ
แล้วสติของพรานเข้มก็ค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับความเจ็บปวด จากนั้นผีเขมรไสยดำก็เดินเข้ามาใกล้ๆกับพรานเข้มเพื่อที่จะเข้าสิงร่าง หยุดก่อนโยม อาตมาขอชีวิตของโยมผู้นี้ไว้ได้ไหม อ๋อ ได้สิ งั้นท่านเอาร่างของท่านมาแทนก็แล้วกัน แล้วพระธุดงค์ก็นั่งลงขัดสมาธิ ยอมมอบกายให้กับผีเขมรไสยดำ อะไรกันวะ ทำไมมันง่ายแบบนี้ <laughs> แล้วผีเขมรไสยดำก็เข้าสิงร่างของพระธุดงค์ในทันที แต่แล้วก็มีแสงสว่างจากฟากฟ้าส่องลงมายังร่างของพระธุดงค์ ราวกับปาฏิหาริย์ พระธุดงค์ค่อยๆยกมือขึ้นพนมแล้วกล่าวคำว่าขอให้ดวงจิตของท่านจงอยู่ในร่างกายของข้านี้เถิดเพื่อเป็นการขัดเกลาจิตใจ ละเว้นในบาปอกุศลทั้งปวง ไม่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 ปล่อยข้าออกไป แล้วดวงจิตของผีเขมรไสยดำก็ติดอยู่ในร่างของพระธุดงค์ซึ่งจะถูกขัดเกลาธรรมะจนกว่าดวงวิญญาณบาปนั้นจะสำนึกผิด และเปลี่ยนไปยังภพภูมิอื่นๆตามกรรมต่อไป พรานเข้มที่ได้สติแล้วก็ก้มลงกราบพระธุดงค์ ส่วนพระธุดงค์ท่านก็มองพรานเข้มด้วยความเมตตาสงสารในชะตากรรม แล้วท่านก็เอ่ยกับพรานเข้มว่า อาตมาจะให้โยมล่ำลาลูกเมียเป็นครั้งสุดท้ายนะ จากนั้นร่างของลูกเมียพรานเข้มก็ปรากฏขึ้นมาอยู่ตรงหน้า ทำให้ดวงตาของพรานเข้มเอ่อล้นไปด้วยน้ำตาของความอาลัยรัก
ฉันมาลาพี่เป็นครั้งสุดท้ายนะ
ผมก็มาลาพ่อเหมือนกันครับ
แล้วดวงวิญญาณของทั้งคู่ก็ค่อยๆสลายไปในฟากฟ้าสูงสวรรค์ แม้พรานเข้มจะอาลัยอาวรณ์แต่ก็ไม่อาจฝืนกฎไตรลักษณ์ไปได้ แล้วสักวันหนึ่งทั้งสามคนก็จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ในภพชาติใดภพชาติหนึ่ง อย่างแน่นอน